สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีกะ จะแกงฮอทดอกเนาะ ฮอทดอกอะไรอย่างก็ได้ แต่บ้านสมศรีกินฮอทดอกหมูเนาะ คุณสามีไปกินฮอทดอกหมู ก่อนอื่นก็หั่นเป็นก้อนเป็นก้อนกันเจ้า ฮอทดอกนี่นะ หั่นเป็นก้อนเป็นก้อน ไฟมันลองต้องลองเนอะ ลำนะแกงฮอทดอกอะ <laughs> อาหารบ้านนี้อาหารจานโปรดของคุณสามี แกงฮอทดอกกับแกงไก่ใส่ครีมนี่แหละ เดี๋ยวไก่เดี๋ยวก็มาว่ากันทีหลังเนาะ อันนี้ฮอทดอกสมศรีก็หั่นเป็นก้อนเป็นก้อนก่อนเจ้า แล้วก็จะเอาไปทอด อันนี้เครื่องปรุงก็มีหอมหัวใหญ่กับกระเทียมสับ ก่อนอื่นก็เอาฮอทดอกไปทอดก่อนเลยเจ้า ใส่น้ำมันแล้วนะเนี่ย แล้วก็ฮอทดอกลงไป ฮอทดอกลงไปทอด อู้ป้อมถูกอะสมศรีเฮ้ย เอาไปทอดให้เหลืองเลยเนอะ อันนี้คือมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศเนอะ แล้วก็ครีม ถ้าใครมีครีมก็ใส่นมคาร์เนชั่นก็ได้ นมคาร์เนชั่นกับครีมนี่คืออันเดียวกันเนอะ บางคนก็อาจจะบ่ฮู้เนาะ คนที่เมืองไทยก็จะหาครีมอาจจะยากหน่อย คนตามบ้านก็ถึงจะฮู้จักนมคาร์เนชั่นที่มันเอาใส่กาแฟน่ะเนาะ น่ะ มันเหมือนกันกับครีมเลยเจ้า นี่สมศรีก็เอาฮอทดอกลงไปทอดให้มันเหลืองเลยเนาะ ให้มันเหลืองแหละ เสร็จแล้วก็ใส่หอมกับกระเทียมลงไปผัดให้มันหอม ให้สีหอมมันเหลืองๆอ่ะ อืม ผัดไปเรื่อยๆเลยเจ้า เมนูนี้ไผมีผัวฝรั่งก็ลองเยียะผ่อเนอะ ฝรั่งก็ได้ คนไทยก็เยียะได้ ถ้าชอบกินฮอทดอกนะ เอาไปแกงผ่อเนอะ เหมาะ ลำ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลยเจ้า ซอสมะเขือเทศใส่ลงไปผัด ผัดให้มันมีกลิ่น กลิ่นไหม้ๆหน่อย มันถึงจะลำ กลิ่นหอมไหม้ๆอ่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยเจ้า นี่แหละชีวิตประจำวันสมศรี กลับมาจากทำงานก็มาทำกับข้าวให้สามีต่อ ปุ้นกว่าจะได้ย่าง <laughs> เอาข้าวให้หมาแหม ให้คนแหม เสร็จแล้วก็ปุ้นอะ ห้าหกโมงทุ่มหนึ่ง เยียะก๋านบ้านแหม กลับมาจากทำงาน ชีวิตประจำวันเจ้า ถ้านั่งแล้วจะขี้คร้าน สมศรีก็กลับมาจากทำงานก็จะทำเลย เป็นบางวันน่ะ บ่ใจ้ทุกวัน <laughs> ทำ ทำทุกวัน แต่ว่าต้องรอ รอคุณสามีมาก็ทำ ทำแกกิ๋นแล้วก็สมศรีจะได้นั่ง สมศรีก็จะดู จะเยียะหั้นเยียะนี่ก่อน อั้นเดี๋ยวถ้าสมศรีไปนั่ง ไปนอน สมศรีก็จะขี้คร้านไปเลยเจ้า ติดนิสัยเนาะ อันนี้ก็ผัดให้มันมีกลิ่นไหม้ๆหน่อย ซอสมะเขือเทศอะ กับที่ใส่ลงไปเนาะ ผัดให้หอมเลยเจ้า ชีวิตประจำวันสมศรี อืม เสร็จแล้วเราก็จะใส่ครีมลงไป อย่างสมศรีบอกถ้าใครมีครีมก็ใส่นมคาร์เนชั่นเลยเจ้า แล้วก็ต้มไว้สักกำ เบาไฟเนาะ แล้วก็หรี่ไฟไปเบาสุดเลยเนาะ แล้วก็ตุ๋นไว้สักกำ สักแป๊บหนึ่ง ก็ใส่ ใส่เกลือนิดนึง ใส่รสดีนิดนึง เสร็จเลยเจ้า เอาไปราดข้าวเนอะ เหมาะขนาด ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ทำพริกน้ำปลาเลยเจ้า ลำขนาด ถ้าใครที่ชอบกินครีม กินนม แต่แกงอันนี้มันตั้งลำไม่เตอะ ถ้าใครไม่เคยก็ลองฟอเนอร์ อาหารฝรั่ง เอาเสียงลูกๆดัง <laughs> เสร็จแล้วเจ้าแค่นี้ ใส่เกลือกับรสดีก็เสร็จละ ตักราดข้าว ถ้าไผเป็นแม่ก้าข้าวแกงก็ลองยาพอเนอแต่คิดเมนูบ่ออก <laughs> ซื้อฮอทดอกมาแกงพอเจ้า เหมาะขนาดเมนูนี้ ถ้าเป็นสมศรีสมศรีจะหั่นพริกน้ำปลาราด ลำเจ้า เพราะเรากินเผ็ด แค่นี้ก็เสร็จแล้ว คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้า กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีจิมเนอร์ ขอบคุณเจ้า ใครอยากได้สูตรอะหยังกะ คอม คอมเมนต์มานะ <laughs> เอาตามคิวเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็มีหลายเมนูเหมือนกันที่เพิ่นบอกมา สมศรีก็ยังมีเวลาว่างเนี่ยแต่เนาะ ต้องไปเสาร์อาทิตย์เนาะ สมศรีจะไม่ย่าให้ฟอนเนาะ ไปละ ขอบคุณทุกคนเจ้า สวัสดีเจ้า